สวัสดีครับ Taxi Story คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลง Toyota Altis รุ่นปี สองพันสิบห้า ลักษณะอาการเสียดังนี้ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ยกรถขึ้นและถอดล้อออก ขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลงด้านบนขวาออก ขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลงด้านบนออกทั้งสองข้างก่อน เพื่อให้เหล็กกันโคลงด้านล่างสามารถขยับได้ เพราะลูกหมากกันโคลงด้านล่างมีพื้นที่ค่อนข้างแคบ ให้ง่ายต่อการขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลง ขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลงด้านบนซ้ายออก ขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลงด้านล่างขวาออก ขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลงด้านล่างซ้ายออก เตรียมลูกหมากกันโคลงอันใหม่สำหรับเปลี่ยนแทน ตรวจเช็คลูกหมากกันโคลงว่าสามารถขยับได้ ไม่แข็งหรือไม่ขึ้นสนิม ใส่ลูกหมากกันโคลงจากด้านล่างซ้าย ใส่ลูกหมากกันโคลงด้านล่างขวา ใส่ลูกหมากกันโคลงด้านบนขวา ใส่ลูกหมากกันโคลงด้านบนซ้าย จากนั้นก็ใส่ล้อกลับขันน็อตยึดให้แน่น เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ